สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีธนูประจำเดือนสิงหาคม 2564 ครับ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีธนู ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชะตาชีวิตของคนราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงต้นเดือน อาจจะต้องอึดอัดและพบกับปัญหา ที่เข้ามาหาตัวท่านค่อนข้างมากครับ แต่พอเข้าปลายเดือนไปแล้ว จังหวะและโอกาสจะเริ่มเป็นใจให้กับชาวราศีธนู ปัญหาในช่วงนี้และที่ผ่านมาของคนราศีธนู ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินครับ มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินมาหลายเดือน ในเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่ดีขึ้นครับ เพราะการเงินของคนราศีธนูจะขยับดีขึ้น ดาวจรในเดือนนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคม ดาวพุธจะจรไปอยู่ในภพสุภะและได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ส่งผลดีเกี่ยวกับด้านความรักของคนราศีธนูในเดือนนี้ครับ ในวันที่ 14 สิงหาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะ แต่ดาวพระศุกร์จะมีตำแหน่งเป็นนิจ จะส่งผลดีกับด้านการงานของท่าน แต่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการตกลงเจรจาที่ล่าช้าออกไป ในวันที่ 17 สิงหาคม ดาวอาทิตย์จะเข้าสู่ภพสุภะของคนราศีธนู และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ ดาวดวงนี้จะทำให้คนราศีธนูมีความสุขเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ และสุดท้ายครับ ดาวพุธจะโคจรอีกครั้งในเดือนสิงหาคม ในวันที่ 23 สิงหาคม ดาวพุธจะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ทับอยู่ในภพกัมมะของชาวราศีธนู ดาวพุธดวงนี้ส่งเสริมเกี่ยวกับด้านการงานของท่านครับ และความรักจะโดดเด่นมากๆในช่วงเดือนนี้ หลังจากที่ดาวพุธโคจรเข้าสู่ในภพกัมมะแล้ว ปัญหาและอุปสรรคยังมีเข้าหาชาวราศีธนูอยู่ครับในเดือนสิงหา แต่อาจารย์มองว่าสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น การงานของท่านจะผ่อนคลายครับ และงานจะเริ่มลงตัว สำหรับท่านที่ตกงานอยู่ครับ จะได้งานใหม่ จะมีการเริ่มต้น จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานของท่าน ยอดขายและผลลัพธ์ในเดือนนี้ขยับดีขึ้นแน่นอนครับ โดยเฉพาะหลังกลางเดือนไปแล้วครับ ทั้งดาวอาทิตย์และดาวพุธจะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ตกอยู่ในภพค่อนข้างสวยของคนราศีธนู ส่งผลไปถึงการเงินในเดือนนี้ การเงินของท่านจะดีขึ้นครับ เงินของท่านจะหมุนผ่าน มีเงินก้อนเข้าหาตัวท่าน ได้ใช้จ่ายจับสอยในเดือนนี้สบายขึ้นครับ ได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการเงินด้วย และที่โดดเด่นมากๆเลยครับ นั่นก็คือด้านความรัก ความรักในเดือนนี้ครับ ในช่วงต้นเดือนอาจจะต้องพยายามอีกสักนิด เพราะดาวพุธของท่านได้ตำแหน่งมหาจักร อยู่ในเรือนสุภะเรียกว่าค่อนข้างดีครับ การพยายามที่จะเอาใจคนรักจะประสบความสำเร็จ ในคนโสดครับ ความรักจะโดดเด่นมีคนเข้าหาตัวท่าน ดาวพุธในเดือนนี้ค่อนข้างเดินดีครับ ยิ่งช่วงปลายเดือน ดาวพุธจะเป็นเกษตราธิบดี ทำให้ท่านโดดเด่นทั้งการงานและความรักไปพร้อมๆกันครับ เรียกได้ว่าความโชคดีของคนราศีธนูจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเดือนสิงหาคมนี้ สุขภาพในเดือนนี้ของคนราศีธนูไม่น่าเป็นห่วงครับ ร่างกายของท่านแข็งแรงดี อุบัติเหตุไม่มีครับ แต่ผู้ใหญ่ภายในบ้านของท่านมีเกณฑ์เจ็บป่วย ควรดูแลรักษาเอาใจใส่ด้วย เพราะมีดาวอังคารครับปรากฏอยู่ในเรือนสุภะและได้ตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูอยู่ในมุมนี้ อาจจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของท่านในบ้านเจ็บป่วย และเกิดภาระหาตัวท่านได้ ในเดือนสิงหาคมสถานการณ์โควิด -19 จะระบาดค่อนข้างหนักนะครับ ดังนั้นควรเอาใจใส่คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในบ้านเป็นอย่างดี เพราะตัวท่านเองอาจจะเป็นพาหะนำมาติดตัวท่าน แต่ในเรือนชะตาของคนราศีธนู ดาวหลายๆดวงบ่งบอกว่า อาการเจ็บป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บสำหรับตัวท่านแล้ว ไม่มีเรื่องน่าห่วงและน่ากังวลครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ควรที่จะต้องระวังตนเองให้ดีที่สุดในช่วงนี้ ในเดือนสิงหาคมมีโชคลาภพอลุ้นได้ครับ ในบางท่านจะเกิดโชคใหญ่ มีโชคมาจากคนรักของท่าน ดาวพุธได้ตำแหน่งค่อนข้างสวยจะมีโชคใหญ่เข้าหาตัวท่านครับ เลขมงคลได้แก่หมายเลข 57 ชะตาชีวิตในเดือนสิงหาคมของชาวราศีธนูดีขึ้นครับ แต่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาโควิดนะ เพราะถ้าท่านเจ็บป่วยมาดวงของท่านอาจจะไม่ดีเอาได้เลย อาจารย์เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกท่านครับ เดือนสิงหาคมนี้ ขอให้โชคดีรวยรวยปังปังทุกท่านครับ